เทิดเกล้าบังคมบรมบาท จักรีแก้วนวราชอดิศร เวียนบรรจบ5 ธันวาสถาพร นิรันดรเป็นมิ่งขวัญปวงชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท UCI Media จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการปนัดดากำลังสอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการปนัดดา
ปนัดดากำลังสอง
กำลังสอง รายการที่จะมีเรื่องราวสาระน่ารู้มามอบให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำแบบยกกำลังสองทางททบ.5 แห่งนี้ค่ะ
ค่ะคุณน้องปนัดดาค่ะช่วงนี้นะคะสัปดาห์หน้าก็ใกล้ถึงวันพ่อแล้วค่ะคุณน้องมีอะไรที่จะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อมีอะไรแปลกๆเก๋ๆที่พี่จะเอาไปเป็นตัวอย่างได้มีมั้งไหมคะ
โอ้โห คงจะไม่แปลกสักเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคือคุณพ่ออยากได้อะไรเราก็จะแอบสังเกตดูอย่างเงี้ยนะคะ อย่างปีก่อนๆก็จะให้เป็นเซ็ตชุดกอล์ฟไปเลย
ค่ะ อื
อย่างเงี้ยค่ะให้ท่านไปตีกอล์ฟได้อิ่มหนำสำราญใจไปนะคะ
ม เออ
แต่ปีนี้ก็สิ่งที่จะมอบให้คือด็อกเตอร์ค่ะ
โอ้โฮดีจังเลยนะคะได้ด็อกเตอร์มาฝากคุณพ่อในวันพ่อเลยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเราควรที่จะต้องบอกรักคุณพ่อนะคะแล้วก็เป็นคนดีให้กับคุณพ่อของเรากันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ และสำหรับในตอนนี้นะคะ คุณพี่ปนัดดาก็ไม่ลืมที่จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากในช่วง In Trend ค่ะ
ช่วง In Trend
คุณพี่ปนัดดาค่ะ เห็นยังบอกว่ามีเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับตัวกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลมาฝากเช่นเคยถูกต้องไหมคะ
กล่องรับ ใช่เลยค่ะคุณน้องค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะกสทชค่ะจะได้แจกคูปองในเฟสที่2นะคะอีก21จังหวัดที่มีพื้นที่การให้บริการครอบคลุมไป 80% แล้วค่ะ
อืม
ซึ่งเฟสที่2นี้เราแจกกันในวันนี้นะคะ
ว้าว
ค่ะแต่เราก็จะมาบอกวิธีการแลกค่ะรับกล่องสัญญาณทีวีดิจิตอลแบบง่ายๆนะคะคุณน้องอยากทราบหรือยังคะวิธีการแลกทำยังไง
อยากทราบค่ะ
ค่ะอย่างนั้นเราเหมือนเดิมค่ะเชิญคุณน้องเลขาเรามาค่ะ
ค่ะ โอ้โห คุณ
โอ้โฮตายแล้ว
<coughs> คุณน้องเลขามาในรูปแบบ คือเธอก็ยังเป็นเธอนะ ใส่สูทกับส้นสูง
นี่ คุณพ่อเหรอคะ อื้อฮือ
เท่า โอ้โห
ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ย เอาเป็นว่าขอดูแล้วกันนะคะ
อยากรู้
วิธีการ
ค่ะ
รับของเรา พอเป็นผู้ชายเขาหน่อยนี่ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ
<laughs> นี่เลยค่ะคุณน้องค่ะ หลังจากที่ได้เริ่มแจกคูปองทีวีดิจิตอลรอบ 2 กันไปแล้วนะคะ เจ้าบ้านที่ได้รับคูปองก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานสำคัญ เพื่อนำคูปองไปแลกรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้โดยง่าย ๆ เลยค่ะ โดยการนำบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านตัวจริง พร้อมกับสำเนาและเซ็นรับรองสำเนา และต้องนำคูปองตัวจริงนะคะ ไปยื่นที่จุดรับแลกที่เข้าร่วมโครงการค่ะ แต่ถ้าหากเจ้าบ้านนะคะ ไม่สามารถดำเนินการได้เอง ก็ต้องมอบฉันทะให้ผู้อื่นไปดำเนินการแทนค่ะ โดยใช้บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านตัวจริง พร้อมกับสำเนาและเซ็นรับรองสำเนา หลังจากนั้นนะคะก็ต้องเซ็นมอบอำนาจด้านหลังของคูปองค่ะ โดยผู้รับมอบนะคะ ต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชน พร้อมกับบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ และนำไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่จุดรับแลกค่ะ จากนั้นระบบก็จะทำการเช็คสิทธิ์และก็ข้อมูลของคุณไปที่กรมการปกครอง ว่าเรามีสิทธิ์ในการใช้คูปองนั้นได้จริงหรือไม่นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะนำคูปองนี้ค่ะ ไปแลกรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้ฟรี หรือใช้เป็นส่วนลดในการแลกซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่มีราคาสูงกว่า 690 บาท หรือสามารถใช้เป็นส่วนลดในการแลกซื้อโทรทัศน์ที่มีระบบ digital tuner ในตัวได้เลยค่ะ เห็นไหมคะคุณน้องปนัดดาค่ะ ขั้นตอนการแลกรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
โอ้ใช่แล้วค่ะคุณพี่ปนัดดาค่ะขั้นตอนนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะดังนั้นใครที่ได้รับคูปองก็รีบนำมาแลกค่ะกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะจะได้มาชมรายการของเราค่ะปนัดดากำลังสองแบบสีสันสวยสดใส Full HD กันเลยนะคะเสียงก็คมชัดอีกด้วยละค่ะถ้าเช่นนั้นอย่ารอช้าค่ะเอาเป็นว่าในช่วงหน้าเรามีเรื่องราวของความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health and Beauty
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการปนัดดากำลังสองในช่วง Health and Beauty นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอสาวสวยของเราค่ะแพทย์หญิงดารินม่วงไทยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมความงามจาก The Zip Beauty Clinic นะคะและน้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้
อ่า
โอ้ย
เป็นยังไงคะพี่บุ๋มคะ
หนักอกหนักใจ
เคยมีเรื่องหนักอกหนักใจไหมคะ
แน่นอน
<laughs> พี่กุ้งเคยไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ
<laughs> นะคะจริงๆแล้วเรื่องหนักอกหนักใจของผู้หญิงนี่มันมีหลายเรื่อง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ววันนี้ที่เราจะมานำเสนอเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าอกของเรา
ค่ะ
ถูก
ที่บางทีเนี่ยบางทีผู้หญิงบางคนมีบางคนไม่มีบางคนแบบว่าใหญ่แต่คล้อยแล้ว
อืม ค่ะ น้อยมาก
แต่สาวๆบางคนก็ AA
ค่ะ
อยากใหญ่อยากมีบ้าง
อา อืมค่ะ
คือสะโพกปลาไป38แต่หน้าอก30อย่างเงี้ย
อันนี้ก็ไม่ไหวนะคะ
ค่ะ
อันนี้หุ่นสามเหลี่ยมทองคำมากเลย
เออ
พีระมิด
ค่ะ
เออนี่เลยค่ะอยากถามคุณหมอค่ะว่าคนโดยส่วนใหญ่ที่จะมาทำอะค่ะปัญหาเขาคือเรื่อง
หลักๆใหญ่ๆ
ปัญหาหลักๆปัญหาหลักๆก็จะมี2ประเภทเลยค่ะหนึ่งก็คือ
หลักๆคือเรื่องอะไรคะค่ะ ค่ะ
สาวๆไม่มีหน้าอกการที่
อืม
ค่ะ
สองก็คือคุณแม่หลังให้นมบุตรแล้วมีปัญหาเรื่องหน้าอกหย่อนคล้อย
อืม อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นคลาสสิกเลยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าฮะซึ่ง
โดยปกติแล้วคุณหมอจะดูยังไงคะว่า คนนี้เหมาะกับแบบไหนผ่าหรือไม่ผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆโดยส่วนใหญ่มันคงจะเป็นต้องเป็นการผ่านะคะการที่จะทำให้หน้าอกมันใหญ่ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาแบบ safe safe จะมีอยู่2วิธีหนึ่งก็คือการใส่การเสริมซิลิโคนเข้าไป
ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือการฉีดไขมันตัวเองนะคะ
อืม
การฉีดไขมันตัวเองเนี่ยข้อเสียของมันก็คือสมมุติเราฉีดไป500ซีซีมันอาจจะเหลืออยู่สัก250
อืม
ก็คือมันมีการสลายได้ค่อนข้างสูง
อืม
ส่วนถ้าการจะไปฉีดฟิลเลอร์ซิลิโคนเข้าที่หน้าอกเนี่ยหมอไม่แนะนำอย่างมากๆนะคะเพราะว่ามันจะกลายเป็นก้อนไปทั่วหน้าอก
อืม อืม
ตรวจมะเร็งเต้านมก็ยากแล้วก็
อืม
ในระยะยาวจะมีอาการปวดตึง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ห้ามนะคะ
อืมเสียวจัง ค่ะแล้ววัสดุชนิดไหนคะที่นิยมเอามาทำซิลิโคนเต้านมมากที่สุดนะคะ
อือหือ จริงๆซิลิโคนพวกนี้ก็คือซิลิโคนแต่ว่าเป็น
ค่ะ
medical grade ก็คือเป็นซิลิโคนที่ใช้ในทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
ซิลิโคนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือเป็นถุงน้ำเกลือกับเขาอีกอันเขาเรียกว่าซิลิโคนเจล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถุงน้ำเกลือเนี่ย ปัจจุบันมันจะไม่ค่อยนิยมใช้แล้วเพราะว่ามันจะบางทีมันจะมีเสียงกระชอกอยู่ข้างใน
เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำเกลือเนี่ยหนูต้องเข้าใจมันมีการระเหิดค่ะลูก
อืม
ใช
อ่า
่
มันไม่ใช่ระเหยอย่างเดียวระเหิดค่ะระเหิดคือการสลายของ
เออ
น้ำ
ตัวสสารที่เป็นตัวน้ำเกลือนะคะ
น้ำค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถุงมันเท่าเดิมไงพอถุง
ใช
อ๋อแต่น้ำมันลดลง
เท่าเดิม่แต่น้ำเกลือมันลดลงมันก็คือมีช่องอากาศอยู่ในนั้น
อ่า
เวลาหนูไปเต้นรำไปทำกิจกรรมเข้าจังหวะมันก็เสียงจะขกแขกขกแขกขกแขก
อืม อาอาอา อา
ใช่
ค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
น่า
อะฮะ
งั้น
ถึงได้ความนิยมลดลง
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
บางทีบางข่าวเนี่ยเราเคยได้ยินว่าคือมีคนไปทำแบบถุงน้ำเกลือแล้วมันแตกขึ้นมา
อือฮึ
เออ
ถูกไหม
จริงๆพวกเนี้ยจริงๆเปลือกมันก็คือตัวซิลิโคนเหมือนกันความหนาแน่นมันจะค่อนข้างสูงนะคะมันไม่
อืม
ค่ะ
ได้ฉีกหรือขาดง่ายๆเพียงแต่ว่าถ้าพวกนี้ไปโดนของมีคมน้ำมันจะรั่วเลย
ค่ะ
อันนั้นคือเขา
นะคะ
อืม
ไปกระแทกกับแบบ ขับรถบรรทุกแล้ว
สงสัย
จริง
รถบรรทุกกระแทกหรือเปล่า
รถมีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะอืม
เออน่าจะอย่างนั้นนะ
อะฮะ
นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดแค่เดินชนกันมันคงไม่แตกกันง่ายๆ
ไม่แตก
ค่ะ
หรอก
ไม่ใช่ค่ะ
นะคะ
ส่วนถ้าเป็นซิลิโคนเจลที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะก็คือเปลือกก็จะเป็นซิลิโคนเนื้อข้างในก็เป็นซิลิโคน
ค่ะ อือฮึ อันนี้หยิบให้คุณหมอ
เป็นตัวไหนคะ
นะคะ
อธิบายอา
ทั้งหมดเลย
อันเนี้ยทั้งหมดเลยค่ะ
นิดหนึ่ง ค่ะ
แล้วทำไมบางอันมันดูหนาจังเลยอะคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้หมอต้องบอกก่อนว่าผ่าครึ่งมาเนี่ยซิลิโคนไม่ได้ไหลนะคะ
ก็คือยังเป็นก้อนแบบนี้
ใช่ค่ะสมมุติเราผ่าครึ่งก็จะเป็นเหมือนซาลาเปาที่แยกครึ่ง
เห็นปะ บอกแล้วไอ้ที่ข่าวลือที่บอกว่าอุ้ยเดี๋ยวซิลิโคนมันแตกแล้วกระจายทั่วร่างกายมันเป็นไปไม่ได้
อืม ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่ามันมีความยืดหยุ่นหรือการเกาะตัวของมันค่อนข้างสูงไม่ใช่ว่าแตกครึ่งแล้วก็จะกระจายนะคะแต่ถามว่าแตกครึ่งแล้วเราไปบีบมันจะ
อืม ค่ะ
squeeze ออกไหม squeeze ออกแต่ถ้าอยู่เฉยๆมันก็จะไม่ได้กระจาย
อืม
แล้วทำไมอันนี้มันหนาจังเลยอะคะคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกโพลียูรีเทนค่ะมันปัจจุบันมันจะมีวัสดุใหม่อีก2ตัวจะเรียกว่าเป็นโพลียูรีเทนกับอีกอันนึงเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
PTFE นะคะ
อือหือ
พวกนี้จะเป็นวัสดุที่ใช้เป็นเส้นเลือดเทียมนะคะใช้ใน
อือฮึ
อืม
ทางการแพทย์เหมือนกันเวลาเส้นเลือดใหญ่ขาดหรืออะไรเงี้ยเขาจะใช้ตัวนี้เข้าไปแทน
อืม
ซึ่งความข้อดีของมันก็คือพังผืดมันจะเกาะน้อยค่ะเพราะถ้าเส้นเลือดมีพังผืดเกาะมันจะต้องตีบแน่นอนเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
วัสดุมันจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นที่นิยม
อือหือ
อื
มาก
ค่ะ
อ๋อแต่มันหนาเหมือนกันนะ
ม
ใช่ค่ะ
แล้วรูปแบบล่ะคะคุณหมอคะเห็นมีหลายๆรูปแบบ
อา รูปแบบเนี่ยนะคะใหญ่ๆมันจะแบ่งเป็น2ประเภทค่ะก็คือเป็นทรงกลมเป็นทรงกลมก็เหมือนครึ่งวงกลมเอามาแปะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็อย่างงี้
กับอีกอันหนึ่งเป็นทรงหยดน้ำ
อืม
จริงๆหน้าอกผู้หญิงเนี่ยมันมี slope อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ่า
อะฮะเพราะฉะนั้น
มันจะมีตัดด้านข้าง
ทรงหยดน้ำเนี่ยมันจะเลียนแบบธรรมชาติมากกว่า
คนนิยมอันนี้มากกว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วการผ่าเข้าทางมีกี่ช่องทางคะ
อือฮึ
วิธีการผ่าเข้าโดยส่วนใหญ่ที่นิยมกันก็จะเป็น3ช่องทางนะคะ1ก็คือผ่านทางรักแร้
ค่ะ
อืม
อันที่2ก็คือฐานหน้าอก
ค่ะ
ตรงขอบเสื้อ
ฐานคือ
ใต้ขอบล่าง
ชั้นใน
อื
อ๋อ
ม
อีกอันหนึ่งก็คือแผลตรงปานนมอะฮะจริงๆแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปขึ้นอยู่กับชีวิตประจำวันเหมือนกันบางคนอาจจะใส่เสื้อแขนกุดบ่อยไม่อยากจะมีแผลที่รักแร้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อาจจะเลือกเป็นวิธีอื่นหรือบางคนไม่อยากมีแผลช่วงลำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์
อืม วิธีการดูแลล่ะคะหลังจากที่ทำไปแล้ว
วิธีการดูแลนะคะก็คือช่วงแรกอาจจะมีในเรื่องของอาการเจ็บโดยส่วนใหญ่ก็จะ3-5วันแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขียวบวมช้ำหรืออะไรเงี้ยเจอได้ประมาณ 5-7วันเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นทรงกลมเนี่ยกว่ามันจะเริ่มเซตตัวหรือเข้าที่นี่เป็นประมาณเดือนหนึ่งนะคะกว่าที่มันจะเริ่มทิ้งตัวนะคะแต่ถ้าหยดน้ำเนี่ยทำออกมาแล้วจะค่อนข้างดูเหมือนธรรมชาติเลย
อืม ค่ะ ทำมาแล้วนะคะต้องมีการนวดต้องคลึงอันนี้จำเป็นไหมคะ
จำเป็นค่ะจริงๆซิลิโคนล็อตใหม่ๆเนี่ยเขาจะพยายามให้นวดน้อยลงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อะฮะเช่นอย่างเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นผิวทรายการที่มันเป็นผิวทรายเนี่ยพังผืดมันจะเกาะน้อยลงอยู่แล้วการนวดก็จะน้อยลง
ค่ะ อืม
คำถามอีกคำถามหนึ่งมาจากทางบ้านนะคะ
ค่ะ
มาจากทางบ้านนี่คุณสุปราณีจังหวัดพัทลุงนะคะถามว่าเมื่อทำศัลยกรรมหน้าอกแล้วมีโอกาสที่จะรั่วซึมหรือไม่แล้วก็ถ้าเกิดมีเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
อะฮะอันดับแรกเนี่ยเราต้องเช็กก่อนว่าเป็นซิลิโคนที่ผ่านอย.แน่หรือเปล่าผ่านอย.
อ่า
อืม
ผ่านองค์การอาหารและยาของอเมริกาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าซิลิโคนมีคุณภาพนะคะเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่ารถ10ล้อทับไม่แตก
อื
1ก็คือเปลือกมันจะมีความยืดหยุ่นสูงอันที่ 2ก็คือเนื้อซิลิโคนค่อนข้างจะยืดหยุ่นสูงเพราะฉะนั้นโอกาสรั่วซึมแตกถ้าไม่ใช่โดนของมีคมแทงเนี่ยไม่มีเลย
ม ค่ะ อืม อืม
นะคะวันนี้ก็มีคำถามที่จะถามทางบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะค่ะ
คำถามคือว่าการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยมีรูปทรงอยู่กี่แบบ
อืม
คำตอบคือ3แบบ
ค่ะ
หรือ2แบบค่ะ
ค่ะง่ายๆเลยค่ะและวันนี้นะคะ The Zip Beauty Clinic นะคะก็มี Gift Voucher มูลค่า 3,500 บาทค่ะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามเข้ามาถูกนะคะในท้ายรายการของเราค่ะ
ค่ะ
รีบตอบคำถามเข้ามาหลังจากจบเบรกนี้นะคะก็เพื่อชิง
ค่ะจบเบรกนี้ค่ะ
ticket voucher กันไปนะคะมูลค่า
Gift Voucher
ค่ะ
ค่ะ
3,500 บาทมอบให้เลยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณหมอของเรานะคะ ที่มาตอบคำถามค่ะ แล้วก็แน่นอนไขข้อข้องใจต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่คุณผู้หญิงนะ คุณผู้ชายก็ได้คำตอบด้วยนะคะว่าบีบยังไงก็ไม่แตกนะคะ
ค่ะ แต่ค่ะ
เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆสำหรับแพทย์หญิงดารินม่วงไทยค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมความงามจาก The Zip Beauty Clinic และน้องจุ๊บพัฒนาที่ราชคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ในช่วงหน้าค่ะ มีอาชีพที่เคาะเคาะเคาะด้วยมือสองมือ แต่ทำให้คุณรวยได้และผู้หญิงคนอื่นก็สวยได้ด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ขอกลับบ้านได้ไหมคะ
มา
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย บริษัท UCI Corporation จำกัด
ช่วง Trick and Tips
สำหรับในช่วงนี้นะคะ ช่วง Trick and Tips ค่ะ เรามีนวัตกรรมเรียกว่าเป็นการนวดเดรนน้ำเหลือง เคาะหน้าให้หน้าเล็กลง จะได้ผลอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะคะ ต้องมาถามทางนี้กับแขกรับเชิญของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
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 ที่อยู่ข้างๆนะคะของคุณพี่ปนัดดาค่ะ คือคุณวรรัตน์อยู่เกตหรือคุณเอนะคะ เจ้าของร้าน G Girls Hair and Beauty นั่นเองนะคะ ส่วนข้างๆดิฉันน้องกัจจัง โดมปกรณ์ลำยังคบอยู่ใช่ไหม ไม่เกี่ยวแล้วนะคะเอาเป็นว่าถามคุณเอก่อนเลยนะคะ
<laughs>
ว่าศาสตร์การเคาะหน้าคืออะไร
ค่ะ
ศาสตร์การเคาะหน้าตัวนี้คือเป็นการกดจุดรีดน้ำเหลือง แล้วก็เป็นการเคาะยกกระชับ
ค่ะ แล้วเราเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
เริ่มต้นมาจาก ไปเรียนกับโปรน้องผู้เป็นผู้คิดค้นศาสตร์เคาะหน้าคนแรกของโลก
อืม
ซึ่งตอนนี้โปรน้องได้ปิดตำนานไปแล้วและเราก็เป็นลูกศิษย์
อืม อ๋อ มือหนึ่งอา
รุ่นที่ 9
<chuckles> อ๋อรุ่นที่ 9
รุ่นที่ 9 ค่ะของโปรน้องโดยตรงก็เลยมาเปิดร้าน
ค่ะ อืม
แล้วสำหรับศาสตร์การเคาะหน้าเนี่ยนะคะ คือเคาะแล้วมันจะอะไรยังไงบ้างนะคะ
ก็คือช่วยในการยกกระชับ
อือฮึ
กระชับรูขุมขน ลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า
ถ้าอย่างนั้นคุณกัจจังสาธิตเลยดีกว่าอย่ารอช้า
อือฮึ
นี่คือทีมงานนะคะ เราเอามาเป็นเหยื่อ
<laughs> หน้าสด
ในการสาธิตในวันนี้เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
<chuckles> อืม
จะแตกต่างไงมาดูหน้าใกล้ๆก่อนนะคะสำหรับแบบของเรานะคะ
อย่างของพี่เขาจะมีปัญหาตรงร่องน้ำหมาก โทษนะคะ ตรงนี้ที่เยอะมาก
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูข้างหนึ่งก่อน
เป็นเรื่องปกตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ของคนที่พออายุเยอะขึ้นจะมีร่องตรงนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องไปเติมฟิลเลอร์กันแต่การเติมฟิลเลอร์ก็อันตราย
เยอะขึ้นใช่ อือฮึ
นะคะขึ้นอยู่กับมือหมอด้วยเนาะ
ค่ะใช่ๆ
ใช่ไหมคะอ่ะมาดูกันค่ะ เชิญคุณกัจจังเริ่มเลยนะคะ
ก่อนอื่นต้องเรียนรู้ถึงจุดบนใบหน้าของเราอะค่ะว่าตรงไหนที่สามารถ ที่จะเคาะได้กดได้ แล้วแต่ละจุดน่ะมันจะบ่งบอกถึงปัญหาถึงการไหลเวียน
อือฮึ อืม
ของร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างบางคนโทษนะคะอย่างพี่เขาเงี้ยเขามีปัญหาที่ถุงใต้ตาดำแล้วก็ขอบตาดำเมื่อกี้ถามพี่เขาว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบไตพี่เขาก็บอกว่าโอเคเขามีปัญหาเรื่องคือไตทำงาน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็มีผลทำให้ขอบตาดำทีนี้
อ๋อ
อืม
เราก็จะมาเป็นการกดจุดเพื่อกระตุ้นให้เขาทำงานได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นการรักษานะคะแต่
อืม
อือฮึ
ค่ะ
เป็นการเพื่อกระตุ้น เพราะว่าศาสตร์เคาะหน้ากดจุดเนี้ย
ค่ะ
พัฒนามาจาก เขาเรียกฝังเข็มของคนจีนนะคะหมอ
อ๋อตามจุด
อืม
จีนใช่ใช่ค่ะ
ต่างๆจุดฝังเข็มนั่นเองนะคะ
อืมๆๆค่ะ
ดูเท่าที่ดูนะคะดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ
หน้าใสขึ้นมาข้างนึงแล้วนะคือพอน้ำเหลืองเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่นะคะนี่คอแหละคอแหละพอน้ำเหลืองมันมีการเคลื่อนที่นะคะหน้าจะใสขึ้น
ค่ะ ค่ะ อาๆๆ อือฮึ
พอน้ำเหลืองไอ้ที่มันค้างๆอยู่ใต้ชั้นผิวมันหายไป
อืม
ค่ะ
เนี่ยดูนะคะเห็นไหมเห็นไหม
อา
เริ่มใสขึ้นเลย
ผู้หญิงผู้ชายทำได้ทั้งคู่ไหมคะ
ทำได้หมดค่ะทำได้
อืม
อย่างผู้ชายเนี่ยบางท่านน่ะจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองแต่มาทำครั้งแรกจะรู้สึกว่าโอ้โฮหน้าเขาสดชื่น
ค่ะ อืม
แล้วอย่างนี้คือเราต้องทำติดต่อกันนานแค่ไหนคะถึงจะเห็นผล
ช่วงแรกถ้าที่ทางร้านจะแนะนำว่าโอเคอย่างน้อยคือ3วันครั้งหลังจากนั้นทำต่อเนื่องกันสัก5-6ครั้งก็ทิ้งระยะห่างไปก็คือสักเดือนละครั้งเพื่อเป็นการดูแลตัวเราเองอะค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะมันจะอยู่นานไหมคะเวลาเรายกไปแล้วค่ะ
ก็อยู่นานไหมอยู่ที่เราดูแลตัวเองอย่างที่เอ๋บอกอะค่ะว่าคือครั้งแรกเนี่ยในคอร์สแรกอะเรารู้สึกว่าหน้าเรากระชับ
ค่ะ ค่ะ
firm แล้วเราอยากจะให้เขาอยู่กับเรานานๆเนี่ยเราก็ต้องควรจะดูแลเขาอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ อืมๆ อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องกระจังจัดการต่อนั่นเองนะคะถ้าเกิดใครที่สนใจจะติดต่อคุณเอ๋ยังไง
ค่ะ ค่ะแต่วันนี้ ค่ะอือฮึ ค่ะ
ก็ร้าน จีเกิลนะคะอยู่ตั้งอยู่ที่ห้างบีไฮอยู่หน้ามสธในเมืองทองนะคะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อยู่ในเมืองทอง
อ๋อ
เบอร์ติดต่อ
อืม
0942636459 ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
และวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้มี
เรามีนี่ของฝากแต่ให้อันนี้ให้เต็มหน้าหรือให้ครึ่งหน้าคะ
ให้เต็มหน้าค่ะ
ให้เต็มหน้านะคะ
<laughs> โอ้ยแล้วยังไงกัน
ให้เต็มหน้า
<laughs> เพราะเห็นก็ให้
อันนี้สาธิตไง
ทางพรีเซนเตอร์ค่ะ
อันนี้สาธิตเฉยๆ
สาธิตเอาไปครึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดได้ voucher นี่ไปนะคะเต็มหน้าค่ะแน่นอนนะคะมูลค่า
ค่ะ เต็มหน้าค่ะ มูลค่า 1,500 บาทค่ะ
1,000
ถ้าใครอยากได้ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้เราไม่ถามคำถามนะคะวันนี้เราจะให้คุณบอกรักคุณพ่อค่ะว่าเรามีวิธีการบอกรักคุณพ่อยังไงนะคะส่งมาใน Facebook ของเราเราก็จะคัดเลือกผู้ที่บอกรักคุณพ่อได้น่ารักที่สุดนะคะเราจะมี3รางวัลให้กับคุณผู้ชมค่ะ
นะคะ3รางวัลด้วยกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับคุณเอวรรัตน์อยู่เกตค่ะเจ้าของร้าน G Girl Hair and Beauty นะคะแล้วก็น้องกระจังด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเสริมสร้างสังคมสันติสุขสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าขอเชิญร่วมฟังการเสวนาในหัวข้อสารเสวนาสารใจประชาสู่การปฏิรูปประเทศค่ะตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึงเวลา 16 น.นะคะณศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะใครที่สนใจสามารถเข้าไปร่วมฟังการเสวนาได้ฟรีนะคะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ค่ะใครที่สนใจสามารถติดต่อไปร่วมการเสวนาได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะใครที่สนใจอยากจะแนะนำอาชีพอะไรนะคะก็สามารถ Facebook มาพูดคุยกับเราได้กับทางรายการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆค่ะจากร้าน My Mermaid และร้าน Secretary ค่ะ
นิตยสารโคร
UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสาร Motorola
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะและทั้งหมดนี่คือเรื่องราวของรายการปนัดดากำลังสองค่ะแล้วก็กลับมาพบกับเราได้ใหม่นะคะในวันศุกร์หน้า 15:20 น.วันนี้เราทั้งหมดขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นวดต่อนวดต่อ
เดี๋ยวได้ครึ่งหน้าเดี๋ยวได้ครึ่งหน้า
นวดต่อนวดต่อ